สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกราคาสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวอย่างแรกกันเลย อย่างแรกนะคะก็จะเป็นช็อกโกเอแคลร์นะคะ มีสองสีนะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะมา บีบให้ดูนะคะ ขออนุญาตบีบด้วยนะ นี่นะคะ นิ่มนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเขียว นี่นะคะ นี่นะ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สองร้อยยี่สิบ บาท ต่อไปจะเป็นบางแผ่นนะคะ บางแผ่นดิสนีย์นะ มีสองอันนะคะ อันแรกจะเป็นลายหมีภูนะ นี่นะ นี่ก็จะมีลายเส้นด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ นะคะ นี่จะเป็นหมีภูนะ นิ่มๆนะ แล้วก็จะเป็นลายเดซี่นะคะ นี่นะ ของแท้นะคะ ก็อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อย บาทนี่นะคะ ต่อไปจะเป็นไข่นะ มีอยู่สองหน้านะคะ หน้าแรกนะคะ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้ นี่นะ สโลนะ นี่นะ นี่นะคะแท็ก แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าแบบนี้ นะคะ นี่นะคะแท็ก ก็ไข่นะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ ต่อไปก็จะเป็นชินนามอนนะคะ เหลือตัวเดียวนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เป็นแท็กนะ นี่นะคะ ชิ้นนี้ราคา สองร้อย บาทนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปลาฉลามนะคะ เป็นสีม่วงสีเดียวนะคะ มีอยู่สองตัวนะ เหมือนกันเลยนะคะ สองตัวนี้ นี่นะมีลายเส้น แล้วก็แท็กนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ลายเส้นนะ แล้วก็แท็ก ชิ้นนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ อย่างสุดท้ายเป็นปลาไทยากินะคะ นี่นะ มีอยู่สองสีนะคะ สีแรกจะเป็นสีแบบว่าเหลืองๆนะคะ ออกเนยๆนะ นี่นะ นี่ก็จะเป็นแท็กนะคะ มีบักกี้ด้วยนะ แล้วก็สาย Start Riding นะคะ แล้วก็มีภาษา ญี่ปุ่นนะคะ นี่นะจะเป็นตัวสกุชชี่น่ารักมากนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นสีขาวนะคะ มีสีขาว นี่นะคะ เหมือนกันเลยแท็ก Star Fighting มีปักกี้แล้วก็มีภาษาตรงนี้เหมือนกันนะ นี่นะก็เดี๋ยวบีบให้ดู ปลาไทยากินะคะนี่ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ถ้าใครสนใจชิ้นไหนนะ ก็แอดไลน์ตามที่ขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะคะ นี่นะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย